สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่านะครับผม วันนี้ผมก็ มีพระอีกหนึ่งชุดมาแนะนำความรู้มาแนะนำแบ่งปันให้เช่ากันนะครับผมยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและไม่พลาด EP ต่อไปนะครับผมท่านใดสนใจก็แอดไลน์หรือสอบถามโทรมาได้เลยนะครับ 0817941656 ครับผม วันนี้เราก็มาดูองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกวันนี้พร้อมเลื่อมทองเลยนะครับวันนี้ได้มาครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่ครับจะเป็นเหรียญ17หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับผมวันก่อนผมก็ได้มาเหรียญหนึ่งนะครับแต่อันนี้ได้มาพร้อมทองเลยนะครับสภาพก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับนี่ ทองหนามากเลยนะครับยกซุ้มงานสั่งทำเลยนะครับผมพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพิ่มไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับผมเหรียญ17จะเป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์ของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับจะนิยมเล่นกัน ครับผม หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน เป็นพระเกจิเบอร์ต้นๆของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับ เล่นหากันครับพระดีมีประสบการณ์และท่านเก่งจริงนะครับผม นี่เหรียญ17นิยมหันข้างเลยนะครับ เหรียญก็เดิมๆเลยนะครับลมดำเดิมๆหาดูยากเลยนะครับชั่วโมงนี้นะครับมีของปลอมของเก๊เยอะเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้เหรียญก็เปิดนิดๆแดงๆนิดๆนะครับนี่โดยรวมก็สวยงามเลยนะครับ จมูกดีอะไรดีหมดเลยนะครับนี่เหรียญไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับเหรียญน่าจะวางอยู่เฉยๆก่อนที่จะเลื่อมทองนะครับ เพราะมีคราบเขียวๆทำธรรมชาตินะครับผม นี่ท่านใดชอบก็ลอง โทรมาได้นะครับเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นสมเด็จเป็นแผ่นงาแกะนะครับนี่ แท้ดูง่ายเลยนะครับแต่ไม่ทราบคณาจารย์ครับผมอันนี้เก่าเลยนะครับไม่ได้ใช้นะครับงาแบบว่าไม่ได้ใช้จะออกขาวอย่างนี้เป็นแบบซีกนะครับนี่ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับผม ที่ฝุ่นเดิมๆอะไรเดิมๆเลยครับบ้านๆเลยนะครับ นวลสวยเลยนะครับนี่ ท่านใดมีมุมมีทางก็ทราบที่หรือไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามนะครับนี่ยินดีแบ่งปันครับผม อันนี้สวยไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ขาวโบ๊ะเลยนะครับพี่ๆนี่แท้ดูง่ายนะครับผมเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ต หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับอายุ79ปีเป็นล็อกเก็ต ทำสวยมากเลยนะครับฝังเพชรฝังพลอยนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นเข็มกลัดและเป็นยัน5นะครับอันนี้เดิมๆเลยนะครับพี่ๆหายากนะครับ เนี่ยผมเคยผ่านมือมาแค่อัน2อันนึงครับนี่เป็นล็อกเก็ต ใหญ่อยู่นะครับนี่แล้วก็ฝังเพชร มีตัวเรือนเป็นเข็มกลัดนะครับผมหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับท่านเก่งนะครับหลวงพ่อจวนเนี่ย เมตตาปลุกเสกออกปลุกเสกพร้อมกับพวกหลวงพ่อกวยพวกพ่อแพรประจำนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเนี่ยครับ เป็นพระเกจิยุค 2500 ขึ้นมาที่ มีอาคมแก่กล้าเมตตามหานิยมนะครับ นี่และอันนี้ได้สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ ท่านใดชอบล็อกเก็ตห้ามพลาดเลยนะครับนี่หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับผมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นปกโพหลวงพ่อจวนเหมือนกันนะครับนี่มาพร้อมกล่องเลยครับพี่ๆวันนี้ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผม นี่เป็นสมเด็จปกโพขาโต๊ะนะครับหลวงพ่อจวนนะครับอันนี้ไม่แพงนะครับนี่ท่านใดสนใจก็แบ่งปันได้นะครับหลักร้อย ครับผมไม่กี่ร้อยนะครับนี่ ได้กล่องเดิมๆได้ผงพุทธคุณเลยนะครับ สมเด็จปกโพก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอย่างเงี้ยครับ สวยเดิมๆนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันลองสอบถามกันเข้ามานะครับผมอันนี้สวยคากล่องเดิมๆบ้านๆนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตเนื้อเงินวัดสตือนะครับนี่อันนี้ก็สวยคากล่องและได้เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับนี่ อันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับพี่ๆกล่องเดิมๆนะครับผม โอ้โหแกะยากมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่สมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับผมออกวัดสตือเนื้อเงินผิวนี่ ฟ้าชมพูเลยนะครับนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับใต้ฐานจะเป็นตัวอุอย่างเงี้ยครับมีกิ่งนะครับผม นี่สวยกิ๊บกิ๊บนะครับเนื้อเงินไม่ได้ผ่านการใช้อยู่ในกล่องเลยนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่พระสวยจริงเดิมจริงเลยนะครับ จมูกโด่งไรโด่งเดิมๆเลยนะครับผม ผิวเงินนี่สวยมากเลยนะครับ เนี่ยน่าเก็บมากนะครับพระดีพิธีใหญ่วัดสตือนะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นพระ อาจารย์ธรรมโชตินะครับเนี่ยออกปี13นะครับผมนี่หลวงพ่อกวยปลุกเสกโอ้โหเกจิดังๆเยอะนะครับวันนั้นผมได้เป็นพิมพ์เล็กมาองค์นี้ใหญ่มากเลยครับพี่ๆนี่ องค์นี้องค์ใหญ่นะครับจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่วันนี้ได้มีโอกาสได้พิมพ์ใหญ่มานะครับสวยมีหน้ามีตาเลยนะครับเป็นเนื้อดินเก่านะครับผม นี่ปี13หลวงพ่อกวยปลุกเสกและน่าจะอีกหลายคณาจารย์นะครับยอดนิยมเลยครับเป็นที่เล่นหากันมาตรฐานนะครับ อันนี้ สวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ผิวพรรณนวลเดิมๆเลยค่าฝุ่นเดิมๆเลยนะครับผม พบเจอน้อยนะครับชั่วโมงนี้ รีบเก็บได้เลยนะครับเนี่ยพระสายเนี้ยครับมีแต่ราคาขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผม และอันนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ไม่ค่อยพบเจอนะครับส่วนมากจะเจอแต่พิมพ์เล็กนะครับผม และองค์นี้สวยจริงเลยครับนี่ ท่านใดมีมุมมีทางก็ลองทักสอบถามเข้ามานะครับนี่พระดีพิธีใหญ่น่าเก็บมากครับผม ปี 2513 นะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปเมื่อวานได้มาองค์นะครับผมสมเด็จเกศยาวหลวงพ่อกวยหลังศูนย์นะครับวันนี้ผมให้เจ้าของเขาค้นมาอีกได้มีมาอีกองค์หนึ่งนะครับนี่อันนี้จะผิวหิ่งๆเลยนะครับพี่ๆไม่มีแล้วนะครับในองค์สุดท้ายแล้วนะครับผมท่านใดพลาดองค์เมื่อคืนนี้ ก็ รีบเลยนะครับมีแต่คนถามนะครับผมนี่เนื้อผงน้ำมันนะครับตามสูตรของวัดหลวงพ่อกวยโคสิตารามเลยนะครับนี่ สร้างประมาณปี 1314 นะครับเนี่ยถ้าผมคร่าวๆที่ผมนึกได้นะครับ อันนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับพี่ๆนี่บ้านๆเลยครับนี่ เป็นพิมพ์นิยมอยู่นะครับนี่เขาเรียกว่าฐานรองพระทิพย์แล้วก็ เป็นสมเด็จเกศยาวนะครับผิวพรรณเดิมๆฝุ่นเดิมๆไม่ปัดไม่ใช้เลยนะครับนี่ค่าเปื้อนๆเดิมๆเลยครับนี่ มีเสน่ห์มากเลยนะครับองค์นี้ครับผม ท่านใดก็อยากได้ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ นี่พระแท้แน่นอนครับผมเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรูปเหมือนอันนี้ก็หลวงพ่อกวยปลุกเสกอีกครับนี่ พระอาจารย์ธรรมโชตินะครับเนื้อผงออกผงน้ำมันนะครับ วัดท่าวนนะครับนี่อันนี้เล่นเป็นมาตรฐานมีในหนังสือมาตรฐานเลยนะครับพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากครับนี้ หลายเกจิคณาจารย์นะครับ แต่ที่แน่ๆนี่เป็นมาตรฐานเลยที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกประวัติชัดเจนเลยนะครับพี่ๆ หายากนะครับแล้วเขาจะมีพิมพ์สมเด็จก็มีนะครับสมเด็จหลังจะเป็นยันอย่างเงี้ยครับนี่ เหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นพิมพ์รูปเหมือนของพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับอันนี้พระสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ไม่ผ่านการใช้ หน้าตาคมชัดพิมพ์คมชัดเลยนะครับผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ สวยกิ๊บๆนะครับผม น่าเก็บมากครับพระดีพิธีใหญ่ครับผมเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเป็นคะแนนหลังมีแต่เขาจะกดแบบว่าเป็นธรรมชาติมากเลยองค์นี้คือแบบว่า กดแบบสมเบี้ยวๆไปเลยนะครับนี่แต่พระแท้ดูง่ายเลยนะครับในบ้านเดียวกันนะครับนี่ เมื่อวานก็ได้มาองค์หนึ่งครับแล้วปิดไปแล้วนะครับ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับหลวงพ่อทองจัดสร้างนะครับหลวงพ่อศรี วัดพระปางเป็นอาจารย์ของท่านนะครับหลวงพ่อแพรหลวงพ่อจวนหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับผม นี่ล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อศรีทั้งนั้นนะครับ นี่พิธีปลุกเสกนี่พุทธาภิเษกนี่แบบเข้มขลังมากๆนะครับพิธีใหญ่นะครับผม นี่องค์นี้ก็ผิวพรรณก็เดิมๆนะครับแต่เพียงว่าเขาปั๊มไม่ติดเดิมเองนะครับเนี่ย ไม่แพงนะครับนี่เอาไปใช้ได้เลยนะครับคะแนน องค์จิ๋วแต่พุทธคุณเกินคาดครับเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อโตวัดวังขอนนะครับนี่หลังยันห้า วัดวังขอนนะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนกันนะครับสร้างประมาณปีหนึ่งกว่าๆเหมือนกันเนื้อผงน้ำมันตามสูตรองค์นี้แบบ ขี้แป้งขี้อะไรแบบเดิมเลยนะครับนี่พระสวยมีหน้ามีตานะครับอันนี้พระดีพิธีใหญ่เลยนะครับเนี่ยวัดวังขอนเนี่ยครับนี่ น่าเก็บมากครับใครอยากใช้พระหลวงพ่อกวยเนี่ยใช้องค์นี้แทนได้เลยนะครับแท้ดูง่ายและก็เล่นเป็นมาตรฐานสากลนะครับมีประวัติชัดเจนอีกเช่นเคยครับผม วันนี้คัดสรรแบบสวยๆดีๆมาแบ่ง ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เพื่ออยากให้ได้ของดีๆไปไว้บูชาหรือสะสมกันครับ นี่สวยเดิมๆเลยนะครับผม และก็พิมพ์เขาสวยมากเลยหลวงพ่อโตเนี่ยนั่งมารวิชัยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ลองทักเข้ามาสอบถามนะครับยินดีแบ่งปัน ได้นะครับผม ในข้างเดิมๆเลยครับผมเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลียายืนพุทธ25 ศตวรรษเนื้อดินนะครับหูตากระพริบเลยครับองค์นี้ครับนี่ผิวพรรณเดิมๆเลยครับดูง่ายเลยนะครับท่านใดหาพระดีพิธียิ่งใหญ่ และก็เกจิคณาจารย์ยุค 2500 ปลุกเสกเป็น100 องค์นะครับผม เนี่ยเป็นพระดีที่น่าเก็บมากครับแล้วก็มากด้วยประสบการณ์นะครับแล้วก็เล่นหากันเป็นมาตรฐาน องค์นี้สวยเดิมนะครับผิวพรรณเดิมๆนวลเดิมๆเลยนะครับหูตากระพริบนะครับ ข้างเครื่องข้างนี่สวยงามเรียบร้อยดีเลยนะครับ เนี่ยท่านใดชอบผมยินดีแบ่งปันให้ไปใช้ได้นะครับผมเนี่ยพระแท้ดูง่ายครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นพระ ไม่รู้ที่นะครับเนี่ยลงทองเลยครับพี่ๆเป็นพระพิมพ์นาคปกนะครับเรื่องพลาสติกเก่าโบราณเลยครับนี่ท่านใดรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเนี่ยผมอยากรู้เป็นอยากได้เป็นความรู้เหมือนกันนะครับนี่ สวยเดิมๆบอลทองเดิมๆเลยนะครับผม เก่านะครับเนี่ยพลาสติกก็ต้องมี 30-40 ปีเลยนะครับนี่ วินเทจเลยครับนี่บ้านๆเลยครับผมแต่อันนี้ผมเห็นเป็นพระแท้พระเก่าแล้วก็พุทธศิลป์สวยอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้ชมกันได้นะครับผมเผื่อท่านใดสนใจหรือได้รู้จักอะไรเงี้ยครับเนี่ย สวยเดิมๆครับนี่เริ่มกรอบเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยครับ องค์ต่อไปอันนี้นี่พระเมตตาของจริงเลยนะครับพระศิวลีหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับอันนี้เรื่องพลาสติกเดิมวัดเลยนะครับพี่ๆนี่น่าเก็บมากเลยครับนี่ และกระไหลทองนี่สวยเลยนะครับนี่ หัวคล้ายๆจะเงาะนะครับนี่เขาทำเป็นพิมพ์อย่างนี้นะครับนี่ สวยปิ้งเลยกระไหลทองเต็มสดใสเลยนะครับอยู่ในพลาสติกเดิมวัดนี่แชมป์เลยนะครับนี่ท่านใดเมตตามหานิยมผมยังมีเก็บไว้ใช้เลยนะครับนี่รุ่นนี้ครับใช้ดีมากติดกระเป๋าอะไรเงี้ยครับนี่เมตตาไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางหรือสนใจก็ เอาไปเก็บได้เลยครับนี่ วันนี้แนะนำพระดีๆพิธีใหญ่และราคาจับต้องได้นะครับพี่ๆนี่สวยแท้ดูง่ายครับผม เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเงินนะครับมงกุฎ หลังจปรนะครับนี่ แพ้แถบเดิมๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบเครื่องราชอย่างเงี้ยครับนี่เอามา เก็บไปได้เลยครับนี่สวยปิ้งเลยผิวเงินนี่ทองฟ้าเลยนะครับพี่ๆนี่แชมป์เลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ลองทักทายถามเข้ามาได้นะครับเพิ่มไลน์หรือโทรมาได้เลยครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผม เดี๋ยวมาดูองค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายจะเป็นพระพุทธโสธรกรอบเดิมวัดเลยนะครับนี่ พระพุทธโสธร 2554 นะครับนี่ท่านใดชอบพระใหญ่พระดีพิธีใหญ่นี่องค์นี้เลยนะครับเนี่ยกรอบเดิมๆจากวัดเขาเป็นมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับเนี่ย สวยเดิมๆนะครับ ท่านใดชอบไปเก็บได้เลยนะครับเอาไม่แพงนะครับนี่หลักร้อยนะครับนี่พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP หน้านะครับผมยังไงก็ผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาถามหรือเพิ่มไลน์สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับผม